เมื่อก่อนเรารู้กันนะฮะมีบวรบ้านวัดและโรงเรียน แต่ที่นี่นะครับอำเภอสารภีเชียงใหม่มี
บ้าน วัด
โรงพยาบาล
เอานะครับไหนบ้านครับ
วัดครับผม
แล้วก็
โรงพยาบาล
ที่นี่จึงมีแต่รอยยิ้มแม่นกอ
แม่
แม่
แม่นค่ะ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ปัจจุบันเนี่ยสปสช.มีสิทธิประโยชน์ในการดูแลผู้ป่วยในระยะรอยต่อเนี่ยนะครับเราเรียกว่า IMC เนาะ Intermediate Care เนี่ยนะครับโดยที่เมื่อผู้ป่วยพ้นวิกฤตแล้วเนี่ยนะหลังจากนั้นเนี่ยไม่เกิน 6 เดือนนะควรจะได้รับการฟื้นฟูนะผ่านระบบ IMC ซึ่งเรามีอยู่ 4 กลุ่มนะฮะบาดเจ็บสมองบาดเจ็บไขสันหลังบาดเจ็บสะโพกเนี่ยนะครับสมองก็ไม่ว่าจะเป็นเส้นเลือดแตกเส้นเลือดตีบพอพ้นวิกฤตไปปุ๊บเนี่ยเรามีสิทธิประโยชน์ในการเข้ามารับบริการเนี่ย20 ครั้งนะครับใน 20 ครั้งเนี่ยจะไปรับบริการที่โรงพยาบาลก็ได้จะไปรับบริการที่บ้านก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าในโรงพยาบาลเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่าบางครั้งเนี่ยไปแล้วถ้าเป็นคนไข้นอกก็จะมีความเข้มข้นของการดูแลแบบหนึ่ง ถ้าเป็นคนไข้ในก็จะมีความเข้มข้นในการดูแลแบบหนึ่งวันนี้เรามาที่โรงพยาบาลสารภีบวรพัฒนาเป็นรูปแบบที่ดีมากเพราะว่าเป็นความร่วมมือของโรงพยาบาลกับชุมชนนะครับคำว่าบวรเนี่ยคือบ้านนะฮะวัดแล้วก็โรงพยาบาลนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยมีมูลนิธิของครูบาน้อย นะครับที่ท่านตั้งขึ้นมาเพื่อโรงพยาบาลโดยเฉพาะเลยมีการสนับสนุนอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยนะครับมีการปรับปรุงสถานที่นะครับเพื่อทำเป็นโรงพยาบาลสำหรับผู้ป่วย IMC โดยเฉพาะเลยนะครับแล้วก็ผู้ป่วยที่หลังจากพ้นวิกฤตปุ๊บ สามารถมาแอดมิดเป็นคนไข้ในพอเป็นคนไข้ในเนี่ยจะเข้าสู่กระบวนการดูแลแบบเข้มข้น นะครับนะและกระบวนการแบบเข้มข้นก็จะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยฟื้นคืนตัวได้เร็วขึ้นนะครับอันนี้เป็นจุดเด่นที่สำคัญมากๆนะครับแล้วก็ มีความร่วมมือเพราะว่าตรงนี้ก็จะทำเป็นต้นแบบ พอเป็นต้นแบบแล้วก็ทำโดยการเอาวิชาชีพมาร่วมกันใช่ไหมฮะตอนนี้ที่นี่ยังไม่มีคุณหมอนะคุณหมอฟื้นฟูแต่ก็มีคุณหมอฟื้นฟูจากโรงพยาบาลนครพิงค์เนี่ยมาช่วยสัปดาห์ละครั้งมาแล้วก็มาวางแผนนะนักกายภาพก็มาดูแลต่อเนื่องนะฮะในระหว่างสัปดาห์นี้ก็จะดูแลต่อเนื่องนอกจากนั้นยังเอาญาติมาด้วยนะฮะให้มีญาติคอยดูด้วยว่าทำอย่างนี้นะเป็นอย่างนี้นะและกลับไปที่บ้านเมื่อดิชาร์จไปแล้วกลับไปที่บ้านจะต้องทำยังไงต่อก็จะทำให้การดูแลเนี่ยครบวงจรมากขึ้นเอาง่ายๆนะครับเมื่อกี้เราเจอผู้ป่วยคนหนึ่งอาชีพเป็นช่างตัดผมช่างตัดผมเราต้องรู้อยู่แล้วว่าต้องใช้มือเนี่ยแล้วงานมันละเอียดนะฮะแล้วตอนที่เขาเป็นสโตรกเนี่ยเขาใช้มือไม่ได้เลยนะแต่เข้าสู่การรักษาได้เร็ว แล้วก็มาถึงที่เนี่ยแล้วกายภาพต่อเนื่องเลย ตอนนี้ผมลองเอามือไปให้คุณลุงบีบให้นี่เจ็บมือเลยนะฮะแปลว่าตอนนี้ใช้มือได้ใกล้เคียงปกติแล้ว นะก็สามารถกลับไปประกอบอาชีพได้เราลองนึกดูในทางกลับกันคนไข้ไม่ได้ถ้าคนไข้ไม่ได้เข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูมือข้างนั้นจะใช้ไม่ได้ อาชีพทำไม่ได้แน่ๆคนไข้ ต้องมีคนมาช่วยละแทนที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ต้องมีคนมาช่วยนะครับเราลองนึกดูสิคนคนหนึ่งเคยทำงานได้เลี้ยงดูตัวเองได้เลี้ยงดูครอบครัวได้แล้วทำงานไม่ได้เศรษฐกิจประเทศจะเสียแค่ไหนนี่คือคนคนเดียวนะแต่พอเข้าสู่การฟื้นฟูแล้วเขากลับไปประกอบอาชีพได้ตามปกติ นะทุกอย่างเข้าสู่สภาพปกติ ท่านผู้อำนวยการเล่าให้ฟังนะครับว่าโมเดลที่นี่เป็นยังไงประสบความสำเร็จอย่างไรบ้างนะครับแล้ว ความหัวใจของความสำเร็จอยู่ที่การมีส่วนร่วม บวรบ้านวัดโรงเรียนแล้วที่นี่ทำได้ที่อื่นก็ทำได้ครับนะถ้ามีความร่วมมืออย่างนี้ในทุกๆพื้นที่ ผู้ป่วยที่4กลุ่มที่พ้นวิกฤตแล้วเข้าสู่การฟื้นฟูได้ไวจะเป็นประโยชน์กับที่นี่ก็กลุ่มหนึ่งแต่ถ้าเกิดเราทำทั่วประเทศก็จะเป็นประโยชน์กับผู้ป่วยทั่วประเทศ
โรงพยาบาล สารภีบวรพัฒนา เป็นโรงพยาบาลที่ ถูกยกระดับเป็นโรงพยาบาลที่ ใช้ในการฟื้นฟูสภาพ มีหอผู้ป่วยในสำหรับบริการผู้ป่วย จำนวน 24 เตียงที่ดูแลแบบฟื้นฟูสภาพในโรงพยาบาลสารภีบวรพัฒนาเราจะฟื้นฟูสภาพทั้งแบบ การแพทย์แผนปัจจุบันโดยใช้เครื่องมือเทคโนโลยีทางกายภาพบำบัดซึ่งมี เทคโนโลยีที่มีสภาพ สูงนะครับเป็นเครื่องมือสมัยใหม่นะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพสูงในการให้บริการ นะครับประกอบกับเราก็ยังมี บริการที่บูรณาการทั้งแพทย์แผนไทยแล้วก็ แพทย์ทางเลือกแบบแผนจีนมันการที่เรามีหอผู้ป่วยและในการให้บริการแล้วก็ มีศักยภาพในการบูรณาการการแพทย์หลากหลายสาขาทำให้ ผู้ป่วย ระยะกลางหมายถึงผู้ป่วยที่ เป็นโรคหลอดเลือดสมองนะฮะซึ่งเป็นผลแทรกซ้อนจากโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงก็ดีที่มีผลแทรกซ้อนเป็นโรคหลอดเลือดสมองแล้วก็จะมี golden period ในการ ให้การบริการ นะครับอยู่ประมาณ2เดือนนะครับซึ่งถือว่าถ้า ผู้ป่วยที่เป็นโรคหลอดเลือดสมองมีอาการอัมพาตแล้วก็ได้รับการฟื้นฟู อย่างรวดเร็วทันท่วงทีภายใน2เดือนมีความเชื่อว่าคนไข้จะกลับมาใช้ชีวิตได้เกือบปกติมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ซึ่งโรงพยาบาลเรามีหอผู้ป่วยมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยแล้วก็บูรณาการแพทย์ ได้หลากหลายสาขาก็ทำให้ผู้ป่วยที่มารับบริการที่สารภีบวรของเราทั้งคนไข้ในอำเภอสารภีก็ดีหรือคนไข้ จากต่างอำเภอก็ดีซึ่งเป็นนโยบายของทางด้านสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ที่จะให้โรงพยาบาลสารภีเรายกระดับในการดูแลคนไข้อำเภอสารภีและคนไข้ ที่ส่งต่อจากหลากหลายอำเภอร่วมเป็นเครือข่ายกับโรงพยาบาลจังหวัดเราก็ดูแลได้เป็นอย่างดีประกอบกับคนไข้ที่มาจากต่างจังหวัดหรือคนไข้ที่มาจากช่องทางต่างๆทั้งที่เขา รับทราบเรื่องของโรงพยาบาลสารภีบวรพัฒนาแล้วก็บอกต่อกันมาก็ มาใช้บริการที่สารภีแล้วก็มีประสิทธิภาพมีผลลัพธ์ของการรักษาที่ดีส่วนใหญ่คนไข้กลับไปก็จะมีคุณภาพชีวิต ที่ดีขึ้นทุกรายครับที่เรารับนโยบายมาจาก ของกระทรวงสาธารณสุขเรื่อง3หมอ ก็เราก็สามารถใช้กลไกตัวนี้ในการ เชื่อมต่อนะครับกับ โรงพยาบาลสารภีบวรพัฒนานะครับก็จะมีหมอที่อยู่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเราก็จะมีการส่งเคสกันนะครับ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลก็จะเป็น ผู้ที่ดูแลคนไข้ต่อเนื่อง ในพื้นที่ต่อจากเราดูแลบางที บ้านของคนไข้ของเราก็อยู่ในสภาพที่มันไม่เหมาะกับการ ฟื้นฟูสภาพนะครับอย่างกลไกพวกนี้ก็จะมีเทศบาลคอยมาช่วยดูให้อย่างปรับปรุงบ้านปรับปรุงสิ่งแวดล้อมต่างๆอีกส่วนหนึ่งก็มีเครือข่ายของเรื่องของศูนย์ซ่อมสร้างเรื่องอุปกรณ์ต่างๆซึ่งบางครั้งโรงพยาบาลเราอาจจะมีไม่เพียงพอเนาะก็จะมีศูนย์ที่ ช่วยในการซ่อมบำรุงรถเข็นหรือกายอุปกรณ์ต่างๆซึ่งสามารถให้คนไข้ยืมกลับไปใช้ในชุมชนได้มันกลไกในชุมชนจะสำเร็จได้ก็ ผมว่าปัจจัยความสำเร็จอยู่ที่เครือข่ายทั้งเทศบาลทั้ง องค์กรต่างๆภาคประชาชนในการดูแลต่อร่วมกับ เครือข่ายของสาธารณสุขของเราครับในการดูแลคนไข้ ที่บ้านและในชุมชนครับ
นายแพทย์ภัทรรัตน์ ปานสุวรรณจิตนะครับเป็นแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวประจำอยู่ที่โรงพยาบาลสารภีครับผมเป้าหมายให้คนไข้มี 4 กลุ่มโรคนะครับของประเทศไทยก็คือ 1 ผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาตผู้ป่วยบาดเจ็บทางสมองผู้ป่วยบาดเจ็บทางไขสันหลังแล้วก็ผู้ป่วยบาดเจ็บทางข้อสะโพก ให้ผู้ป่วยกลุ่มนี้มีความสามารถในการดูแลตัวเองให้ได้ใกล้เคียง กับก่อนป่วยได้มากที่สุดโดยกระบวนการที่ให้ไปก็คือการบำบัดฟื้นฟูอย่างเข้มข้นโดยทีมสหสาขาวิชาชีพครับผมก็มีนักกายภาพบำบัดกิจกรรมบำบัดพยาบาลที่ผ่านการอบรมฟื้นฟู 5 วันหรือ 4 เดือนนะครับผม นอกจากนี้ก็ยังมีแพทย์แผนไทยหรือแพทย์ทางเลือกฝังเข็มเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลคนไข้กลุ่มนี้คนไข้กลุ่มไหนที่ผ่านระยะเฉียบพลันแล้วก็จะต้องกระจายสู่โรงพยาบาลชุมชน ซึ่งถ้าเราไปโรงพยาบาลชุมชนเลยแล้วไม่ได้ดูแลคนไข้กลุ่มนี้ในระยะฟื้นฟูได้นานเพียงพอคนไข้อาจจะกลับมาด้วยภาวะแทรกซ้อนครับแต่ถ้าเมื่อไหร่เราให้การดูแล ให้ความสำคัญในการดูแลผู้ป่วยฟื้นฟูคนไข้กลุ่มนี้ก็จะกลับมาด้วยภาวะแทรกซ้อนที่น้อยลงแล้วก็รวมถึงลดอัตราความพิการที่จะเกิดขึ้นได้ด้วยครับ
ต้องเรียนถามว่าสปสช.เขตหนึ่ง ที่เชียงใหม่เนี่ยนะฮะ ครอบคลุมกี่จังหวัดแล้วดูแลพี่น้องประชาชนทั่วถึงแค่ไหนครับ
อ๋อ ค่ะก็สวัสดีนะคะก็จะนำเรียนว่า <coughs> สปสช.เขต1เชียงใหม่นะคะเราดูแลทั้งหมดอยู่8จังหวัดภาคเหนือตอนบนไล่มาตั้งแต่แม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่น่านแล้วก็วกกลับมาที่พะเยากับเชียงรายค่ะทั้งหมดก็8จังหวัด103อำเภอค่ะ
โอ้ ครับ
ค่ะในส่วนของการดูแลทั้งหมดของเราก็ ดูแลตามภารกิจของสปสช.เลยนะคะว่า ต้องให้เข้าถึงบริการอย่างมีคุณภาพแล้วก็สร้างการมีส่วนร่วมของชุมชน ค่ะ
อย่างเท่าทันและเท่าเทียม
อย่างเท่าทันแล้วก็เท่าเทียมแล้วก็ที่สำคัญคือ พื้นที่เขต1เชียงใหม่ภาคเหนือตอนบนเนี่ยเรามีความเข้มแข็งของชุมชนที่ดีมากแล้วชุมชนก็จะ ช่วยในการดูแลประชาชนสุขภาพของประชาชนแล้วก็สปสช.เองก็เป็นฝ่ายสนับสนุนเติมเต็ม
ตอนนี้กำลังดึงหลังอยู่ค่ะ เป็นเคสดึงหลังที่เขามีอาการปวดหลังนะคะ มันจะเป็น เส้นประสาทลงมาข้างล่างนะคะ แล้วก็ต้องดึงให้มี ให้ยืด มันเป็นกระดูกข้อมันอยู่อย่างนี้นะคะ ดึงให้มันห่างออกจากกัน ถ้ามันเบียดกันนะคะ ต้องดึงให้มันห่างออกจากกัน แล้วอาการมันก็จะดีขึ้นค่ะ ถ้าคนไข้ไปทำซ้ำๆอีกก็จะเจ็บอีกค่ะ
ดูกทับเส้นน่ะเจ้าถ้าเรามันปวดแล้วลงขาลงมันซาหมดเลยเจ้า ตอนแรกๆนี่มันปวดแล้วทีนี้เรา มาดึงอีมันก็ค่อยๆหายไปอ่ะเจ้า
แล้วท่านรักษาฟรีไหมครับ
เจ้ารักษาฟรีเจ้า
ใช้บัตรอะไรนะบัตรทองอะเนาะ
บัตรใจอ่ะใจวะเนาะ
อ๋อมีค่ะ
ใช่ไหม มีนะ
บัตรทองเจ้า
บัตรทองมี
พระนอกจากจะรักษาใจพี่น้องประชาชนแล้วนะครับ พระยังรักษากายให้กับพี่น้องประชาชนถือว่าเป็นโชคดีของพี่น้องชาวอำเภอสารภีพี่น้องชาวจังหวัดเชียงใหม่และก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับ วันนี้ก็ลูกศิษย์ผู้ดูแล วัดศรีดอนมูลเนี่ยท่านก็มาพูดถึงเรื่องนี้นะว่าสิ่งที่วัดทำวันนี้มันสร้างกุศลหลากหลายอะไรให้กับพี่น้องประชาชนครับ
ครับผมครับ สำหรับผมนะครับเป็นเลขามูลนิธิครูบาน้อยเพื่อโรงพยาบาลสารภีบวรพัฒนาโดยตรงเลยนะครับคือครูบาน้อยท่านเนี่ยครับก็ได้ตระหนักถึงสุขภาพนอกจากสุขภาพใจแล้วที่จะให้คนทั่วไปประชาชนเนี่ยได้เยียวยาเรื่องจิตใจโดยการสร้างวัดให้มีความ ร่มรื่นแล้วก็น่าเข้าไปกราบไหว้นะครับผมก็ยังที่จะสนับสนุนเรื่องของสุขภาพทางกายของประชาชนด้วยนะครับเพื่อที่ให้ทุกคนเนี่ยได้มีสุขภาพดีส่วนโรงพยาบาลสารพีบวรพัฒนาเนี่ยครับเป็นโรงพยาบาลเพื่อการบำบัดฟื้นฟูโดยตรงนะครับผมเราเรียกว่าโรงพยาบาลเพื่อการ IMC นะครับผม
โชคดีโชคดี
สาธุ
นี่เป็นคุณหมออะไรอยู่ที่ไหน
อยู่โคราชครับ
โคราช นะ มาตามดูต้องไปปรับปรุงนะ
ครับ
ปรับปรุงที่โคราชนะ
ครับผม
โชคดี ถือว่าเป็นการสงเคราะห์อนุเคราะห์เพื่อนมนุษย์ร่วมโลก ทุกระดับชั้นตามปานกลางเลยสูงสุด พอที่เราจะช่วยได้ที่เราจะทำได้ ถ้าจะย้อนถามว่าเอาเงินที่ไหนมาก็จากเทวบุตรเทวดานั่นเองเขามาหาให้เรา เสร็จแล้วเมื่อเราได้รับแล้วก็เอามอบ ให้แก่ ทางโรงพยาบาลโรงพยาบาลต้องการ เครื่องเกี่ยวกับ สงเคราะห์อนุเคราะห์เพื่อนมนุษย์ร่วมโลกเครื่องอะไร ที่ไหนเมื่อไร แล้วก็พอที่จะช่วยก็ช่วยไป ทำดีเพื่อดีทำดีสู่ดี เรียกว่าอยู่ในพรหมเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา แล้วก็อยู่หาให้แล้วก็วางเฉยคุณหมอทั้งมวลทุกท่านก็บริหาร กันต่อไปเราไม่ยึดไม่ติดไม่หลงไม่เมาเราปล่อยอันนี้ คือเราเดินสายนี้แล้วก็ดีใจด้วยนะที่ได้มีความสนใจนะ ญาติโยมทุกคนทั้งหลายรู้ว่าเรียกครูบาน้อย ถ้าเป็นแบบสายาที่ สมณศักดิ์ว่าครูบาพระครูสิริศีลสังวร
สวัสดีครับผม นายเสกศักดิ์เป็นไทยแล้วก็ พร้อมกับเพื่อน2คนนะครับตอนนี้ก็มาร่วมกิจกรรม จิตอาสาบริการวิชาชีพนะฮะเป็นทางด้านผู้พิการหรือช่างที่มาก็จะเป็นช่างกายอุปกรณ์นะฮะจากวิทยาลัยเทคนิค เชียงใหม่ สาขาช่างกายอุปกรณ์ปวส.1ครับภูมิใจนะครับที่ได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ยังไงก็ขอฝาก ไว้ด้วยนะครับมีกิจกรรมดีๆพวกผมก็ยินดีที่จะไปครับขอบคุณครับ วิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ช่วยเหลือคนพิการ
และนี่อีกหนึ่ง
พวกเราจิตอาสาช่วยเหลือผู้พิการ
อาจารย์ก็พาลูกศิษย์มาจากวิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่นะ
ครับเทคนิคเชียงใหม่ครับผม
ช่วยอะไรศูนย์นี้บ้างครับ
อ๋อก็ของวิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่เนี่ยนะครับได้ทำการเปิดในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงในสาขาช่างกายอุปกรณ์ครับ ก็เลยว่าในเรื่องของตามป้ายโครงการเลยครับเป็นกิจกรรมจิตอาสาครับโดยที่การนำมาออกหน่วยแล้วก็เด็กเนี่ยก็จะได้ฝึกในหน้างานจริงนะครับตัวของชิ้นงานจริงมาพบเจอกับตัวของงานการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าครับ
ก็สามารถ
ของเราก็เป็นสาขาเล็กๆครับแต่ว่ามีเปิดในสาขาช่างกายอุปกรณ์ของในสังกัดที่ว่าเราเปิดที่เดียวครับในประเทศไทยครับ
โอ้อันเนี้ยนะ
ครับ
ช่างกายอุปกรณ์ไม่มีที่อื่นเปิดเลย
ครับ
ระบบสุขภาพชุมชนเนี่ยถูกปลูกฝังมาในเครือข่ายสุขภาพของอำเภอสารภีในทุกพื้นที่ ทุกรพสตกล่าวได้ว่าเป็นรพสตที่เข้มแข็ง ทุกคนบุคลากรทางสุขภาพเนี่ยเรากล่าวได้ว่าเลยนะครับยกย่องได้เลยว่าเป็นบุคคลที่ทุ่มเทและเสียสละ ที่ตำบลชมพูเนี่ยนะครับเราเห็นสถานการณ์จากโอกาสการบังเกิดขึ้น การมีขึ้นของโรงพยาบาลสารภีบวร ทำให้จิตอาสาที่เข้ามาช่วยงานในโรงพยาบาลสารภีบวรเนี่ยนะครับได้มีทักษะได้มีประสบการณ์ในการดูแลช่วยเหลือนะครับกลุ่มผู้ป่วยกลุ่มคนเปราะบางนะครับแล้วก็สามารถที่จะทำกายภาพเบื้องต้นให้กับคนในชุมชนได้เราเริ่มต้นมาจากจุดนั้น การที่เรานำคนที่ แทบจะนะครับ นิยามของชุมชนให้ค่าเขาเนี่ยนะครับน้อยที่สุดคือคนกลุ่มคนพิการเนี่ย เมื่อคนพิการเราพัฒนาเขาจนกระทั่งมาเป็นแกนนำในทุกมิติเป็นแกนนำจิตอาสาเป็นแกนนำของช่างชุมชนตอนนี้เรายังมีคนพิการจิตอาสาของเราที่กำลังสร้างบ้านอยู่5หลังการที่คนพิการลุกขึ้นมาทำงานได้จัดการตัวเองได้จัดให้บริการกับชุมชนได้นะครับ ไม่มีเหตุผลอื่นที่คนปกติทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นกล่าวได้ว่าการทำงานกับกลุ่มคนเปราะบางเนี่ยเป็นการทำงานที่สามารถเรียกนะครับหรือระดมทรัพยากรที่มีอยู่ในชุมชนให้มาทำงานร่วมกันได้ และการทำงานที่มันเกิดขึ้นนี้มันทำให้กลุ่มคนอื่นๆได้ประโยชน์จากการทำงานเรื่องนี้ด้วยสุขภาวะ นะครับหรือปัจจัยสังคมกำหนดสุขภาพ ไม่ได้มองเพียงแค่บุคลากรทางด้านสุขภาพ เพราะฉะนั้นชุมชนเองเนี่ยควรที่จะมามีบทบาทและเป็นหุ้นส่วนในการดูแลตนเองดูแลเพื่อนดูแลชุมชนดูแลสังคมให้นะครับมีสุขภาวะที่ดีนะครับทั้งร่างกายจิตวิญญาณนะครับ ให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้
เรื่องนี้กิ่งว่ายอด
พ่อหลวงบอกว่าเยี่ยม
ยอดเยี่ยม
1 2 3
หมู่เฮาต้องช่วยพิการเน้อ
แล้วได้ช่วยหรือยัง
ช่วยแล้วจะช่วยแหม
ตี้ใดเจ้า
ศูนย์ซ่อมสร้างตำบลชมพู
แม่นก่อ
แม่นแล้วเจ้า
ได้มาเจียงใหม่ ผู้คนเขาใจดี โอสารพีแดนนี้ดีหลายอยู่เมืองเชียงใหม่จิตคนไม่ดูดายช่วยคนพิการหลายหลายโอเมืองเจียงใหม่บ้านเรา แต่ดาดาแต่ดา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  แต่ดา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 ขอให้สารพีจงเจริญขอให้ศูนย์ซ่อมสร้างที่ตำบลชมพูจงเจริญผู้พิการทุกคนจงเจริญ <laughs> นี่คือจิตใจของหมู่เฮานะครับพี่น้องชาวเจียงใหม่แม่นกอ
แม่น
แม่นแล้วเจ้า
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง